เกิดเหตุการณ์สะเทือนใจในกรุงเทพ ฝนกระหน่ำหนักจนทำให้มวลน้ำทะลักเข้าสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT ศูนย์วัฒนธรรมเกิดเป็นภาพที่ชวนตกตะลึงและกลายเป็นประเด็นถกเถียงในโซเชียลทันทีหลายคนตั้งคำถามว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่ปัญหานี้ยังไม่จบแค่นั้น เมื่อวันที่ 5 กันยายนที่ผ่านมาช่วงบ่าย จนถึงค่ำเมืองหลวง ต้องเผชิญกับฝนตกอย่างต่อเนื่องหลายชั่วโมง ส่งผลให้หลายถนนทั่วกรุงเทพแปรสภาพเป็นทะเลน้ำขังหลายจุดรถติดอย่างหนักจนผู้คนหงุดหงิดการสัญจรเป็นไปด้วยความยากลำบากเหตุการณ์นี้ถูกแชร์กันในโซเชียลมีเดียเป็นวงกว้างทั้งภาพและคลิปวิดีโอที่สะท้อนความโกลาหลของคืนฝนถล่ม ที่น่าสนใจคือคลิปที่ถูกแชร์โดยผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งเผยให้เห็นน้ำฝนไหลทะลักเข้าบริเวณทางเข้าด้านบนของสถานี MRT ศูนย์วัฒนธรรมแม้จะมีน้ำท่วมเข้ามาแต่พื้นที่ชั้นล่างยังคงใช้งานได้ตามปกติซึ่งทำให้คนจำนวนมากหายกังวลไปบ้างแต่ยังคงตั้งคำถามว่าความปลอดภัยจริงหรือไม่ และนี่คือจุดที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มีทั้งกลุ่มที่ยอมรับสถานการณ์กับกลุ่มที่คิดว่าต้องมีมาตรการป้องกันดีกว่านี้ก่อนจะเกิดเหตุร้ายยิ่งกว่านี้ ล่าสุดทาง BEM ผู้ให้บริการรถไฟฟ้า MRT ก็ไม่รอช้าออกแถลงการอย่างเร็วผ่าน Facebook ระบุชัดเจนว่าระหว่างที่ฝนตกหนักและมีการก่อสร้างอาคารข้างเคียงใกล้สถานีศูนย์วัฒนธรรม ทำให้น้ำฝนเอ่อล้นเข้าสถานีเจ้าหน้าที่กำลังเร่งตรวจสอบและแก้ไขป้องกันเหตุการณ์ลุกลามทั้งยังขออภัยประชาชนทุกคนต่อความไม่สะดวกที่เกิดขึ้น ประเด็นอีกด้านที่ชวนถกเถียงก็คือข้อสงสัยเกี่ยวกับการออกแบบโครงสร้างของสถานีว่าเป็นต้นเหตุของน้ำท่วมหรือไม่ล่าสุดรฟม.ได้ออกมายืนยันว่าปัญหานี้ไม่ได้เกิดจากการออกแบบแต่อย่างใดแต่เพราะฝนตกหนักและปัจจัยภายนอกเท่านั้น และนี่คือความจริงที่หลายคนอาจมองข้ามในมหานครที่มีโครงสร้างพื้นฐานล้ำสมัยแบบนี้การรับมือกับภัยธรรมชาติอาจมีจุดเปราะบางที่ต้องพัฒนาต่อไป คุณคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้คุณคิดว่าสาเหตุจริงๆเป็นเพราะอะไร หรือควรมีมาตรการป้องกันที่ดีกว่านี้ไหมแสดงความคิดเห็นและแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้กันได้เลย